สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมนกน้อย เขยลาวเว้าให้ฟังครับ มื้ออื่นสิเป็นมื้อบุญใหญ่ บุญข้าวสากข้าวประดับดิน ของบ้านนาแพงใหญ่ เมืองคงเซโดน แขวงสาละวันครับ มื้อนี้สาวอ้อยใจก็เลยสิพาพวกเฮาไปย่างตลาด ไปซื้อของมาเฮ็ดห่อข้าวน้อย บรรยากาศสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเลยครับ อันดับแรกต้องบอกพี่น้องก่อนนะครับว่า ถ้ามาเที่ยวตลาดอยู่ฝั่งลาว ต้องแลกเป็นเงินกีบก่อนเท่านั้นนะครับ ถ้าใช้เงินบาทในการซื้อของในตลาดนี้ อาจสิถืกกดราคาก็ได้ครับ เพื่อการจับจ่ายใช้สอยที่สะดวกและคล่องโต จั่งใดก็ต้องแลกเงินกีบไปก่อนดีที่สุดครับ บรรยากาศการค้าขายโดยทั่วไปก็สิเป็นสินค้าทางการเกษตร บักฟัก บักแฟง เป็นต้นครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่นกน้อยคิดว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากๆ เลยครับ นั่นก็คือในตลาดนี้สิมีสินค้าแทบทุกประเภท ครบวงจร บ่ว่าสิเป็นร้านขายทอง ขายเงิน ขายโทรศัพท์ และก็ยังมีสินค้าพวกเสื้อผ้า ชุดนักเรียน รองเท้า เว้าได้ว่าเฮาต้องการอิหยังในการใช้สอยในชีวิตประจำวัน ให้มาหาอยู่ตลาดแห่งนี้ได้เลยครับ ออกมาโซนทางนอกก็สิเป็นหม่องขายผลหมากรากไม้ ขายกับข้าว ขนม ข้าวต้ม แล้วก็อาหารการกินที่สามารถซื้อไปกินได้เลยครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตลาดเมืองคงแห่งนี้ มีอาหารที่น่าสนใจหลายอย่างที่เฮาบ่เคยเห็นในประเทศไทยครับ ก็น่าตื่นตาตื่นใจพอสมควรครับ เรื่องของกินนี่นกน้อยแฮ่งมักอยู่แล้ว
ข้าวจี่บ่ เอาหยังอีก 3 อัน 10 3 อัน 10 เอื้อย อันหนึ่ง 5,000
เอาสามโลดลูก
เออ เอานี่ใส่
เอานี่บ่
เอาวุ้นติ มันสิกินวุ้นบ่
เออ เอา
พวกสินค้าเครื่องปรุงส่วนหลายก็มาจากประเทศไทยครับ คนอยู่นี่เขาเชื่อว่าสินค้าที่มาจากประเทศไทยสิเป็นสินค้าที่ได้คุณภาพ สินค้าบางอย่างจึงคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แต่บางอย่างก็นำเข้ามาจากเวียดนามนำ ซึ่งราคาก็สิต่างกันออกไป แต่คน สปป.ลาว ส่วนหลายกะสิมักใช้สินค้าที่มาจากประเทศไทยครับ
มีแต่ตัวนี้ เอาสองห่อ แต่บ่เจ้าเอาเพื่อคิดดิ เอานี่ห่อเลยบ่ เอานี่ห่อเลยลูก
เบิ่งๆ ไปแล้วผมค่อนข้างมักบรรยากาศของตลาดแห่งนี้อยู่เด้ครับ เบิ่งติครับ มีภูเขาอยู่หลังตลาดนำ มันรู้สึกเป็นแบบสไตล์ธรรมชาติธรรมชาติ หันมองไปทางใดก็มีแต่ความสบายตาและสบายใจครับ มื้อนี้เฮาซื้อของแล้วแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้เขยลาวเว้าให้ฟัง เทื่อหน้าสิมีอิหยังมาสู่พี่น้องเบิ่ง ติดตามกันได้เลยครับ